วันนี้ก็ ปั่นจักรยานมาทำงานครับเป็นครั้งที่สองครับหลังจากย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยครับ ก็สามสิบหกกิโลครับ เมื่อวานก็ทำไป น่าจะสัก เจ็ดสิบกว่ากิโลครับ วานตอนเย็นกับตอนเช้าก็รวม ร้อยนิดๆนะครับ
มีเงินก็ซื้อได้ที่ไหน
ก็เพื่อสุขภาพ
มีเงินก็ซื้อได้ที่ไหน และจะต้องทำยังไง
บรรยากาศธรรมชาติดีมากครับ ว้าว
และจะต้องทำยังไง
ไหลลงเลยครับ
สุขภาพที่ดีเป็นหน้าที่ไม่มีขายสุขภาพที่ดีเป็นอะไรที่ง่ายได้แค่กินอยู่
หลังจากที่ ปั่นขึ้นเนินนะ อย่างเหนื่อยฮะ ก็ ไหลลงสบายแล้วครับ
รู้ออกกำลังกายชีวิตก็จะดีน่าใจหายแต่ต้องทำเอง
ไปทำงานตอนเช้า
ต้องทำเอง ไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง ต้องทำเอง ไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง กินอาหารครบทั้งห้าหมู่
บรรยากาศทางไปทำงานครับ
อย่าชูรสหวานมันเค็มให้มากไป
ตอนนี้ หกโมงครึ่งครับ
หัดกินข้าวกล้องดื่มน้ำสะอาดโอเคไหม
หกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
แต่น้ำเปลี่ยนนิสัยไม่โอนะ
หมอกเต็มเลยครับ
ใครที่ไม่ชอบกินผัก
โอ้โห
ถ้าอยากน่ารักต้องกินผักผลไม้
ทำไมวันนี้หมอกหนาจังเลย
ประโยชน์มหาศาลบำรุงผิวพรรณและร่างกายถ่ายท้องก็สบายสุดๆเลย สุขภาพที่ดีเป็นหน้าที่ไม่มีขายสุขภาพที่ดีเป็นอะไรที่ง่ายดายแค่กิน
นี่แหละครับความสุขของ คนต่างจังหวัด
อยู่ รู้ออกกำลังกาย
อยู่กับธรรมชาติครับ
ชีวิตก็จะดีน่าใจหายแต่ต้องทำเอง นอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับดูวันบรรยากาศวันนี้ครับ
อย่าลืมที่คอออกกำลังด้วยจำไว้
หมอกหนาหมดเลยครับ
จะได้ละลายไขมันมีภูมิต้านทานของร่างกาย
คือหมอกหลายเลยนี่
ผ่อนคลายให้สมองปลอดโปร่งโล่งใจ ชีวิตทุกวันนี้มันเสี่ยง โรคภัยมันเกลียงจ้องรุมจะทำร้าย มันดูแลป้องกันตัวสุขภาพประจำไว้ให้ใจและร่างกายยังแข็งแรง สามวันดีสี่วันไข้จำได้ไหมต้องไปให้หมอรุมฉีดยา
เป็นเขตประเทศไทยครับ
ทำไมเปลี่ยนพฤติกรรมทำตัวเหมือนเดิมแล้วอย่ามาหวังว่าอายุจะยืนถึงร้อยปี
ตำบลนาโพกลาง
มีเงินก็ซื้อได้ที่ไหน
ที่ตั้ง ชายแดนนะ
มีเงินก็ซื้อได้ที่ไหน
ก็ ป่าชนะใดก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลนาโพกลางครับ
และจะต้องทำยังไง และจะต้องทำยังไง สุขภาพที่ดีเป็นหน้าที่ไม่มีขายสุขภาพ ที่ดีเป็นอะไรที่ง่ายได้แค่คิดว่ามันดีรู้ออกกำลังกายชีวิตก็จะดีน่าจะหาย
อากาศยามเช้า
สุขภาพที่ดี